Raise a Floppa ครั้งแรกที่กูได้ยินชื่อนี้มันก็จะมีอยู่สองสิ่งที่เด้งเข้ามาในหัวก็คือ เกมเหี้ยอะไรวะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Floppa อืมจนได้รู้ว่า อ๋อ มันคือแมวป่าที่เป็นมีมอยู่นี่เองนะนะ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจไม่ได้คิดจะมาเล่นด้วยซ้ำนั่นแหละ แต่พอมันขึ้นหน้า popular และเห็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องเล่นกันซะบ่อยก็จะแบบว่า อ่า ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไหนไหนก็ลองหน่อยแล้วกันเนาะ อืม จะได้มีคลิปลงบ้างแหละ Raise a Floppa เกมที่ตัวกูนั้นให้ขนานนามกันว่า True Pet Simulator ในขณะที่เกมอะไรก็ไม่รู้แม่งจับสัตว์เลี้ยงตัวเองให้มาเป็นทาสในการ
ผมจะต้อง รีบฟาร์มเงินรีบฟาร์มเงินก่อนคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอน
ให้เปิดกล่องนะและอีกอย่างก็คือเกมนี้โดนแบนมาถึงห้ารอบใน Roblox โอ้โห มึง มึงก็ยังจะเปิด มึงก็ยังจะสรรหาเปิดต่อเนาะ อ่า เข้า เข้าเรื่องเลยก็เกมนี้ได้พูดตรงๆเลยก็คือ มันก็แค่เกมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบธรรมดาธรรมดา ที่ค่อนข้างยังไม่ธรรมดา เมื่อคุณเข้าไปในเกมนั้น คุณจะมีตัวเลือกอยู่สองอย่างก็คือเลี้ยงเจ้า floppa หรือปล่อยให้มันตาย โอเค แล้วเกมนี้มีระบบตกปลาซึ่งก็เอ้ย เดี๋ยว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 ไม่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 ใช่รอบนี้ไม่ใช่รอบนี้เดี๋ยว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 มึงให้กูเปิดดูวิกิสักสองสามวิก็ไม่ได้เลยเหรอฮะ ไอ้คุเมื่อคุณเข้ามาในเกมแล้วคุณจะได้พบกับแมวคาราคาวตัวสี่เหลี่ยมที่มีนามว่า floppa วิธีเลี้ยงของมันก็ค่อนข้างอย่างง่ายแสนง่ายแล้วก็คือคลิกที่ตัวมันเพื่อให้มันขี้ออกมาเป็นเงิน ใช่ฮะขี้ฮะ มันขี้ออกมาเป็นเงิน แล้วก็ทำการเอาเงินที่ได้มาจาก floppa นั้นไปซื้ออาหารมาเพื่อ refill ให้เจ้าแมว พาคอมพิวเตอร์กระหลวกกระหลวบหรือแบบ gaming กูก็ไม่รู้อะขึ้นอยู่กับ game pass มึงอะโดยที่เจ้า floppa นั้นจะมีกิจวัตรประจำวันของมันก็คือกิน แล้วก็ขี้ใช่ฮะกินแล้วก็ขี้หลังจากหลังจากที่เลี้ยงเจ้า floppa แล้วก็เก็บหอมรอมริบเงินได้ทีละนิดทีละนิดก็ทำการใช้คอมพิวเตอร์ของตัวเองในการซื้อของตัวอย่างก็เช่น Scratching Post ซึ่งเมื่อคุณซื้อของเล่นชิ้นนี้มาแล้วจะเป็นการเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเจ้า floppa โดยก็คือมันจะทำการกินขี้แล้วก็เล่น หรืออีกชิ้นหนึ่งก็คือ Floppa Bed หรือเตียงของเจ้า floppa ซึ่งเมื่อคนซื้อมาแล้วก็จะทำการเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเจ้า floppa โดยที่เจ้า floppa นั้นจะทำการกินแล้วก็ขี้ไปเล่น แล้วก็ไปนอนเฮ้ยชีวิตมันก็สบายอย่างเนาะพบกับมิส floppa พูดอีกอย่างก็เมีย floppa นั่นแหละ ก็ถ้าได้เจ้าหลอนมาก็จะมีทั้งดีและเสียนะ ข้อดีคือทำให้ floppa ขี้ออกมาเป็นเงินที่มีมูลค่ามากขึ้น ข้อเสียก็ เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของ floppa อีกแล้วนะนะ ถามว่ามันคืออะไรเหรอ มันก็คือกิน แล้วก็ขี่ ไปเล่น และไปนอน ตื่นมาก็ปี ใช่ฮะ ปี ซึ่งนั่นหมายความว่า แก้ปัญหาโดยใบหย่าสิฮะ จากนั้นที่เหลือก็ อืมช่างเป็นการแก้ไขปัญหาที่แบบไร้ศีลธรรมจริงๆอะนะ และนั่นลูกมึงเลยนะเฮ้ย แต่ถึงจะพูดไปก่อนหน้านั้น มันก็ยังพอมีวิธีการแก้ปัญหาที่พอมีศีลธรรมอยู่บ้างนะ ก็ข้อแรกเลยก็คือ maid ฮะ ใช่ฮะจ้าง maid ซึ่ง เฮียมันเป็น maid ที่หลอกลวงประชาชีอย่างวะ แต่อย่างน้อยเจ้าตัวก็คอยช่วยเหลืองานบ้านเราโดยเติมข้าวให้ floppa และลูกของมัน เก็บขี้ให้ floppa และลูกของมัน ของจริงไม่เหมือนในปกแต่อย่างน้อยก็มีประโยชน์นะวะ bingus ผู้โง่เขลาเฮ้ยเดี๋ยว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 กวานกวานตามชื่อในเกมนะโอเคนะโอเคนะมึงอย่าดราม่านะโอ้ย แมวพันสฟิงที่จะคอยเก็บเงินให้แทนเราซึ่ง เดี๋ยวนั้นหน้ามึงไม่ใช่งี้เนี่ย อ่าอีกรอบอีกรอบ เอลกาโตอย่าถามพันกูหาแล้วกูไม่รู้ ลูกแมวที่จะคอยเก็บเงินแทนเราแค่นั้นฮะ สาม auto clicker ก็ตรงตามชื่อฮะคอยคอยกดเจ้า floppa แทนผู้เล่นนะ ก็มีแค่นี้ เออแต่อย่างน้อยกูมีพวกมึงสามตัวแล้วกูก็แบบ ชีวิตการมีอยู่มีกินกูก็สบายมากขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ต้องมาตามติดชีวิตไอ้ floppa ไม่ละ เฮ้ย ซึ่งเมื่อเราเล่นเกมนี้ไปสักพักแล้ว ตัวเราก็จะได้รับจดหมาย ผ่านใต้ประตูนะใช่ผ่านใต้ประตู โดยที่เมื่อตัวเรานั้นเปิดออกมาก็จะมีกุญแจบ้านของเราอยู่ข้างใน ซึ่งสามารถทำให้เราออกจากบ้านได้นะ ซึ่งจะทำให้อีเราผู้เล่นก็นึกได้ว่า นี่กูโดนขังอยู่ในบ้านตัวเองมาตลอดไงวะ และอีกอย่างที่เด้งเข้ามาในหัวอีกอย่างเลยก็คือ ถ้ากูถูกขังอยู่ในบ้านแล้วพ่อค้าไม่เข้ามาได้ไงวะ หรือว่า คอนเทนต์นอกบ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็แค่ตกปลาจากบ่อหน้าบ้านซึ่ง ไม่ลึกแถมมันโคตรตื้น และไม่มีปลาอยู่ในบ่อ และแม่งยังเสือกตกปลาออกมาได้ โดยไม่ต้องมีวิทยาศาสตร์หรือเหตุผลเหี้ยอะไรต่างๆมารองรับเลยนะ ยู เอฟ โอ ที่อยู่หน้าบ้าน ซึ่งก็ลืมไปเถอะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือเลดโดยที่จู่ๆก็ มาจากไหนก็ไม่รู้นะพวกโจรป่าพวกเนี้ย แล้วเป้าหมายของพวกมันก็คือการฆ่า floppa แล้วก็เป็นหน้าที่ของอีท่าผู้แล้วก็เป็นหน้าที่ของอีท่าผู้ซื่อสัตย์อย่างเราที่จะต้องคอยปกป้องเจ้านายของเรานะนะ เฮ้ยเหี้ยลำบากชิบหายเลย กลับมาที่คอนเทนต์ในบ้านอีกรอบ ตัวอย่างก็เช่น การทำอาหาร โดยที่มีกลไกตามนี้ก็คือซื้อวัตถุดิบจับคอมโง่ๆ จับยัดเข้าเตาอบปรับอุณหภูมิ ถ้าทำผิดก็อาจจะทำให้เตาระเบิดตายหงตายหาได้กูก็ไม่รู้ว่ากูไม่เคยทำ ซึ่งอาหารจะมีแบบธรรมดาและแบบพิเศษ ซึ่งแบบธรรมดาก็อาจจะเป็นตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว เบอร์เกอร์ หรือแม้แต่กระทั่งพิซซ่า ซึ่งก็ปกติดี แต่ว่ามันมาติดปัญหาตรงเมนูพิเศษ ซึ่งมันมีชื่อว่า ซุปอวกาศ การทำก็ไม่ยากเลยก็คือนมอัลมอนด์และหินอุกกาบาต อบในอุณหภูมิที่ต่ำ ซึ่งมันเพิ่มค่าความสุขให้ floppa ราวๆสามร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านก็
Les poils, les tempions, les vitons jetés, et les j'entends les opas, les gisons l'été,
มึงว่ามันจะกินได้ไหมวะเนี่ย
je les temps, les
รสชาติมันก็
les
ทีนี้ก็รอแค่ความสุขสินะ ไหนว่าความสุขแล้วโอ้โหอ๋อมันตั้งนานแล้วยังไม่มีเลย พบกับ The Back Room ซึ่งถ้าคุณมึงไม่เตรียมตัวก่อนเข้าไปก็เดี๋ยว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 จริงๆ ตัวผู้เล่นคงเล่นเกมนี้ไม่จบถ้าหากไม่มีคนพวกนี้คอยสนับสนุนการกระทำของพวกเรานะนะ ซึ่งเราได้คัดเลือกผู้คนบางส่วนออกมา ก็ถ้าไม่คัดเลือกมันก็จะทำให้คลิปยาวเกินไปนะ ซึ่งคนที่เรานำเสนอแล้วก็มีทั้งรูเมทเข้ามาก็ไม่มีอะไรมากก็ให้ผู้เล่นไถตังค์และเพิ่มค่าเช่าอ่ะ ชีวิตมันก็หนาแท้เนาะโฮมี่ sogga แมวพันธุ์นั้นก็ไม่รู้ แต่แมวป่าแน่ๆ พูดได้โคตรแม่งไม่ตรงปกชิบหาย มีหน้าที่ทำให้เคของ floppa กูหมายถึงเงินนะ มีค่ามากขึ้นโปรเทค sogga reskin คุกกระบะทรายได้นะ แล้วก็เรียก bandit อ่ะ เดี๋ยวมึงมึงเรียกอะไรนะ โดสมาชิบะ เข้ามาไม่ทันอะไรก็ช่วยปกป้อง floppa แบบสุดชีวิตแล้วนะนะ Bigfoot Jinx Jinx ผู้มีตีนใหญ่ ก็กูว่าอ่านตามชื่อในเกมนั่นแหละก็ Bigfoot อะ ทำให้ขี้ของ floppa มีราคามากขึ้น และขี้ออกมาเป็น item เช่นกัน ก็ตัวอย่างก็อาจจะเช่นปลา แล้วก็ยา แล้วก็อื่นๆนั่นแหละ เออ เออ กูมี footage ไม่พออะ อย่าอย่าถามนะ กู กูขี้เกียจอ่าน ป้อมปืน floppa โอ้โห ไอ้แม่งซื้อป้อมปืนเพื่อแมวตัวเดียว โอ้โห เข้ามาไม่ทันไรก็ Landlord ไถตังจาก roommate และเพิ่มค่าเช่าแทนเรา โอ้โห ชีวิตมึงนี่ก็แบบ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด Bobcat แมวตัวเดียวที่แม่งไม่มีความเหลี่ยมเลยสักนิด หน้าที่คือเพิ่มมูลค่าของขี้ให้ floppa แบบแพงชิบหาย ฮะ อะไรนะ ลืม item เหรอ ไม่ได้ลืม แล้วก็คัดมาแล้วด้วย ก็ item ที่เราจะมาเสนอก็มีทั้งกัญชาแมว ปลูกให้ floppa กินเพื่อให้ขี้ของ floppa มีมูลค่ามากขึ้น พุฟเฟอร์ พุฟ ไอ้อะไรไงวะ poop fertilizer เครื่องที่เปลี่ยนให้ขี้ของ floppa เป็นปุ๋ยให้ต้นกัญชาแมว รอบนี้กูหมายถึงขี้จริงๆนะเฮ้ย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด มรดกของ roommate ตัวผู้เล่นนั้นช่วย roommate ในการหามรดกของเขาเพื่อเก็บค่าเช่าเพิ่ม ไอ้ชีวิตมึงก็ <laughs> น่าสงสารจังวะ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบวันๆโดนเก็บค่าเช่าอย่างเดียวเลยโธ่ก็นอกจากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนั้นก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอีเวนต์นะนะ เกมนี้ยังมีอีเวนต์อีกนะก็ตัวอย่างเช่น bingus Raid โดยที่ตัวเรานั้นต้องมี โดยที่ตัวเรานั้นต้องทำการ Yeet the Baby Floppa out of Reality เป็นจำนวน สิบ ตัว จากนั้นก็ นั่นแหละฮะ หลังจากนั้นก็ฮุบสมบัติไปเลย และอีกอย่างก็คืออีเวนต์อุกกาบาตซึ่งมีโอกาสในการเกิดค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะซึ่งอุกกาบาตในชีวิตจริงนั้นแม่งแบบก็อาจจะตกมาได้ทีละสองสามลูกนะ เพราะว่ามึงลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดแม่งตกลงมาเป็นห่าฝนในเหี้ยโลกโลกโลกคงแบบชิบหายไปวอดไปแล้วนะ แต่ใน Raise a Floppa แถมบ้านกับสวนเราเสือกไม่เป็นไรอีกนะ ส่วนอีเวนต์ฉากจบก็ ก็นั่นแหละก็ก็คือแบบที่เราได้เอ่ยมาก็คือทั้งหมดของเกม True Pet Simulator.